Yeah, WhiteSnake เริ่มจากบ้านมาตั้งแต่เด็ก เกเรชิบหายตอนนั้นแม่งหากูมีความฝันอยู่จนกูเติบใหญ่ ถึงวันนี้ที่กูทำยังไม่สำเร็จ แต่กูเชื่อมีเช้าวันที่มันต้องสำเร็จ ถ้ากูแม่งยังทำมา yeah เอ้ยเรื่องราวระหว่างทาง is an experience เช้าวันเราก็โตขึ้น We can care about the whole world มีแค่ตัวเรากับเรากูบอกกับตัวเองว่า I don't care, I love my family, yeah. จนวันที่กูเติบใหญ่หวังว่า I want to have two children แล้ววันนี้กูคงต้องพร้อมได้แล้ว I have to find money, earn more money และกูคงต้องเบาลงสำหรับบางสิ่งบางอย่างทั้งๆที่ปากพูดแต่มือกูยังจะถือมันไอ้สัตว์พูดแล้วก็เจ็บ But today I have to get up and do something สู่ประตูบ้านใหม่กูขอบคุณจริงๆทุกสิ่งอย่างผ่านมาแล้วช่างมันกูมันไม่จำกูไม่ใส่ใจ After this I want to try once to follow my dream จนวันที่กูเติบใหญ่หวังว่า I want to have two children และวันนี้กูคงต้องพร้อมได้แล้ว I have to find money, earn more money และกูคงต้องเบาลงสำหรับบางสิ่งบางอย่างทั้งๆที่ปากพูดแต่มือกูยังจะถือมันไอ้สัตว์พูดแล้วก็เจ็บ But today I have to get up and do something สู่ประตูบ้านใหม่กูขอบคุณจริงๆทุกสิ่งอย่างผ่านมาแล้วช่างมันกูมันไม่จำกูไม่ใส่ใจ After this I want to try once to follow my dream ถึงความจริงก็รู้กูไม่มีพรสวรรค์ไอ้สัตว์แล้วทำไงได้กูแม่งไร้พรสวรรค์ถึงสิ่งที่กูจะทำมันดูไม่ได้น่าเชิดชูแล้วไงแล้วกูขายความหมายและเนื้อบรรเลง yeah เออเออ And after this I wish you all good luck ทุกคนแม่งมีฝันและกูขอให้มึงโชคดี Yeah. Yeah.